เล่นไปเรื่อย
คำถามต่อไปถามว่า ถ้าบดินทร์รีลัน เจมมาเล่นกับใครช่องไหน
โอ้โห
จับที่ติ่งหูจับที่ติ่งหูจับที่ติ่งหู จับที่ติ่งหู จับติ่งหูจับติ่งหูยังยัง
ยัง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 
หนึ่งสองสามคนนี้ คนนี้ได้
ไหน ช่องไหน แมทภีรนีย์
อ่า ถูกต้องครับ
อ่ะแต่ละ
เจมาเซน คำถามต่อไปจะถามว่าช้างชื่ออะไร
ตอบได้นะน้องๆตอบได้นะตอบได้นะ
เก่งมากอ่ะ
เพราะทุกคนอยากเป็นแม่คนโตกันหมดอ่ะ
อ่ะพี่ย่าถามว่า
พี่ย่าพี่ย่าอยากได้รายการอะไร
อ่า
คำถามต่อไปจากพี่ย่า
คำถามต่อไปจากพี่ย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเจมหันมาก่อนไหม
รายการ เอ่อ
เนี่ยเดี๋ยวเลย
เออ
ทีมแพทย์กู้ชีพค่ะ
เออ
แพทย์กู้ชีพ
หนึ่งสองสามยกมือ นี่ค่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ยกมือก่อน ออกอากาศช่องไหนกี่โมงคะ
ช่องสามแฟมิลี่ นี่นี่หยุดแล้วหยุดแล้วอยู่เฉยแล้ว
อ่ะถูกต้อง
เร็วเร็วอยู่เฉยๆแล้วเร็ว เร็วเร็ว
ขอสมุดจากไรเซน
ได้ปะ ได้ปะ รถสิบกว่าลูก ดีจะอ้วกไหม ไม่ชัดอยู่ ได้แล้วได้ พยายามมากพยายามจะเซลฟี่คือใครก็ได้ไลฟ์ซีดีแผ่นเนี้ยแล้วให้เจมส์กับบัว พี่ยุ้ย
ถามถามรายการไหนช่องอะไรมันจะดูง่ายไปเราต้องเพิ่มความยาก
ให้ให้ให้ทายใจด้วยไหมคะว่าเราจิ้มมาไหนกัน
อ่า
โอ้อันนั้นพรุ่งนี้อะครับ
งั้นคำถามต่อไปเดี๋ยวเราจะถามเลย
อ่ะ คำถามต่อไปอ่ะ
อ่า เราจะถามว่าในวันนี้เนี่ยเป็นงานเน็ตสองพันสิบ สองพันสิบห้า ใช่ไหมฮะ จะถามว่าถ้าเราจะดูช่องสามทั้งสามช่องถ้าเราติดเป็นจานดาวเทียมและเคเบิล
ค่ะ
เราจะเปิดช่องไหน
ต้องตอบให้ได้ทุกช่อง
ต้องตอบให้ได้ทุกช่องว่าช่องไหนเลขอะไร จับที่ติ่งหูครับหนึ่งสองสามยกมือ คนนั้นนี่คนไหนนะ โอเคพี่
อ้าว
โอเคครับผมถูกต้อง
ยายัง อยากแก้คำถามเลย
เราดูเราสามารถดูได้ช่องทางไหนบ้าง